โอเคครับ
ถ้าพร้
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
อมนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาร่วมฟังการชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประเด็นสำคัญนะครับของกระทรวงยุติธรรมในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับกับผมพลตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่กระทรวงยุติธรรม ท่านรัฐมนตรีพันเอกทวีสอดส่องได้มอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ วันนี้ ที่ผมขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก็สืบเนื่องจากว่า เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา 28 เมษายนนะครับช่วงเช้า ก็มีรายการข่าวรายการหนึ่งนะครับ ได้ชี้แจงได้ลงข่าวในประเด็นเกี่ยวกับ กรณีคนร้ายก่อเหตุที่ร้านข้าวต้มภาวนา เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2567 นะครับเวลาประมาณ 4 ทุ่ม แล้วก็ประเด็นข่าวนั้นเนี่ยก็มีประเด็นที่ ถ้าฟังจากข่าว อาจจะยังไม่ชัดเจน นะครับผมจึงมาชี้แจงทำความเข้าใจให้เกิดความชัดเจน ในเนื้อหาข่าวที่ เปิดไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะนำเรียนนะครับพฤติการในการเกิดเหตุเนี่ยอยากจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ เหตุเกิดเมื่อที่ 22 ธันวาคม 2565 เวลาประมาณ 4 ทุ่ม เหตุเกิดที่บริเวณร้านข้าวต้มภาวนา ถนนนวลแก้วอุทิศตำบลและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ในวันนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าได้มีคนร้ายนะครับได้มีคนร้าย ได้ใช้อาวุธปืนนะครับและก่อเหตุ ลอบยิง ทั้ง ลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านนะครับ ลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านแล้วก็ เจ้าของร้าน ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต2รายครับคือนายสิทธิพงศ์สิริพันธ์อายุ 48 ปี และนางอรชรเอียดดำอายุ 47 ปีนะครับซึ่งเป็น ราษฎรในพื้นที่มาทำงานที่หาดใหญ่ครับแต่ว่าคนเป็นคนป่าบอน เสียชีวิตนะครับวันนั้นก็ ทั้งคุณสิทธิพงษ์และคุณอรชรนะจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าได้พาครอบครัวมาทานข้าวกันนะเนื่องจากว่าครบรอบวันเกิดของบุตรชาย ก็เลยมาทานข้าวกันนะครับ ก็เสียชีวิตไปในวันนั้นสองท่านด้วยกัน นอกจากนี้แล้วคนร้ายคนนี้นะครับต่อมาภายหลังก็ทราบว่าชื่อนายอัครพล พามจำนงอายุ 50 ปีครับ ได้ก่อเหตุ นะครับ โดยในคุณอัครพลเนี่ยได้ก่อเหตุนอกจากยิง ทำร้ายลูกค้าในร้านเสียชีวิต2ท่านแล้วนะครับ ก็ไปรอบยิง คุณภาวนาอุทาซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัส และก็นายสุริยาสุประดิษฐ์อายุ 12 ปี ซึ่งเป็นพ่อครัวของร้านได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองท่านเช่นเดียวกัน นะครับ ก็อยากจะนำเรียนว่าจากกรณีการก่อเหตุของ คุณอัครพลเนี่ย ผู้ต้องหารายนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับจากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมได้ประสานกับพันเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับหาดใหญ่นะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนร้อยเอกกฤษดา หมุดมิตรนะครับซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้ก็ได้ความว่า เขาสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยหมดนะตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับ แล้วก็สามารถทำการจับกุมผู้ต้องหาได้คุณอัครพลนะครับเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ แล้วก็ทำการฝากขัง ถึง6ฝากนะครับ พูดง่าย6ฝากครบเมื่อที่17 มีนาคม 2568 ปรากฏว่าได้มีการสั่งฟ้องก่อนที่จะครบฝากที่6ก็สั่งฟ้องคุณอัครพลไปนะครับในฐานะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาในคดีนี้ ไตร่ตรองฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับพูดง่ายว่าฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนนั่นเองนะครับตามปอาญา นะครับนี่คือข้อหาฉกรรจ์ของ ทางผู้ต้องหานอกจากข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วยังมีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากมีทั้ง ผู้เสียชีวิต2รายและผู้บาดเจ็บอีก2รายนะครับ ผลจากการรวบรวมพยานหลักฐาน พนักงานสอบสวนมีคำสั่งฟ้อง เมื่อวันที่17 มีนาคม นะครับวันที่ไม่ชัดนะแต่ก่อน17 มีนาคมได้ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการนะครับ ซึ่งพนักงานอัยการก็ได้มีการ สั่งฟ้องไปนะครับสั่งฟ้องไปนะครับ พอพนักงานอัยการสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า เมื่อวันที่ 28 เมษายนศาลได้นัดพิจารณาคดีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้นัดพิจารณาคือวันนั้นวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย 28 เมษายนศาลได้นัดพร้อม นะ ให้ทั้งคู่กรณีทั้งผู้ต้องหาและก็ผู้เสียหายนะครับ รวมถึงอัยการแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยรวม เนื่องจากว่าอัยการจะเป็นทนายแผ่นดินนะครับจะเป็นตัวแทนของผู้เสียหายทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้ถูกกล่าวหาคือผู้ต้องหาจำเลยในคดีนี้คือคุณอัครพลก็ได้นัดพร้อมว่า ท จำเลยจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธ จำเลยจะต้องชดใช้ค่าเสียหายในคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องทางแพ่งมันจะมีค่าเสียหายด้วยนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับค่าเสียหายของตามพรบเยียวยานะฮะแต่มีค่าเสียหายซึ่งเป็นการกระทำของตัวจำเลยเองคือคุณอัครพลเองนะครับได้ใช้อาวุธปืนไปก่อเหตุยิงทำร้ายทำให้ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ มันก็จะมีทั้งโทษทั้งทางอาญาและก็โทษทั้งทางแพ่งด้วย นะครับต้องชดใช้สินไหมทางแพ่งด้วยนะครับ วันที่ 28 ก็มีการนัดพร้อมในประเด็นนี้นะครับปรากฏว่า ในส่วนของทางคดีอาญา ได้มีการนัดพิจารณาคดีนะฮะทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนะครับในวันที่ 23 ในวันที่ 2 ในวันที่ 3 และวันที่ 4 กรกฎาคมที่ถึงนี้ใน 3 วัน จะมีการนัดพิจารณาทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย นะแต่ในวันดังกล่าวเนี่ยตัวจำเลยซึ่งคือคุณอัครพลเนี่ยให้การปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน เขาจะขอต่อสู้ในประเด็นนี้นี่คือทางคดีอาญา ที่อยากจะนำเรียน ให้กับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทราบ ส่วนค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยก็อยู่ในส่วนนี้ในการกระทำของจำเลยเนี่ยก็มันจะมีผล การทำผิดอาญาเกี่ยวเนื่องคดีแพ่งก็อยู่ศาลจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งจนกว่าคดีจะตัดสินในตรงนี้นะครับอันนี้นี่คือเรื่องของคดีอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน ทีนี้ในประเด็นของ ในหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมที่ผมต้องออกมาแถลงก็คือ มันเป็นเรื่องของตามพรบนะฮะค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพ.ศ. 2544 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2559 นะครับ ก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าหลังจากที่ 22 เกิดเหตุแล้วเนี่ย ในวันที่ 23 เนี่ย คุณอรุณสุขน่วมซึ่งเป็นยุติธรรมจังหวัดสงขลาเนี่ย และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเนื่องจากเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมที่จะต้องมา ช่วยเหลือเยียวยาแจ้งสิทธิ์ให้กับ ญาติผู้ตายและก็ผู้บาดเจ็บได้ทราบว่าเขาได้มีสิทธิ์อะไรบ้างหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ปรากฏวันที่ 23 วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ได้ไปแจ้งสิทธิ์ มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจทั้ง ญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ และวันดังกล่าวนะครับก็มีท่านรองผู้ว่าท่านเสวตเพชรนุ้ยท่านก็มาด้วยมากับท่านยุติธรรมจังหวัดด้วยนะครับ และเย็นนั้นนะครับก็ทราบว่าได้มีการไปรดน้ำศพที่ ผู้เสียชีวิตที่วัดป่าบอนต่ำ อำเภอป่าบอนในวันนั้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่ กระทรวงยุติธรรมโดยยุติธรรมจังหวัดนะครับภายใต้การกำกับดูแลของรองผู้ว่าการจังหวัดได้ติดตามให้ความช่วยเหลือทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บตั้งแต่วันแรกเลยนะครับไปเยี่ยมให้กำลังใจทั้งผู้บาดเจ็บ ไปเคารพศพในวันนั้นดังกล่าวครับ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับหลังจากนั้นวันที่ 24เนี่ยหลังจากเกิดเหตุ 2 วันครับเกิดเหตุ 22 ธันวาคม 24 เนี่ย ท่าน ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ย ได้ประสานนะครับประสานไปทางผู้ว่าการจังหวัดเพื่อให้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดียาประจำจังหวัดสงขลาครั้งที่ 12/67 เลยนะครับ โดยท่านผู้ว่าเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ท่านเสวตเพชรนุ้ยเป็นประธานในวันนั้นและท่านยุติธรรมจังหวัดก็เป็นคณะอนุกรรมการและเลขานุการนะครับวันนั้นก็ได้มีการประชุมเพื่อ ในมติที่ประชุมมันมีเรื่องเร่งด่วนครับเกี่ยวกับเรื่องผู้เสียชีวิตในที่ร้านภาวนานะครับทั้งสองท่านที่กล่าวไปแล้วคือคุณสิทธิพงษ์และคุณอรชรเนี่ย มติที่ประชุมก็มีการอนุมัติค่าตอบแทนนะฮะให้กับ ผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านให้ได้รับรายละ 200,000 บาท เนื่องจากว่าเป็นเหตุอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญ และประชาชนให้ความสนใจ ซึ่งที่ประชุมคณะอนุกรรมการดังกล่าวได้พิจารณาอนุมัติทันทีในวันที่ 24 นะครับก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับในส่วนของยุติธรรมจังหวัดในหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมตามนโยบายของท่านพลเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ที่ท่านให้นโยบายว่าความยุติธรรมต้องวิ่งเข้าหาประชาชน ด้วยความรวดเร็วถูกต้องและเป็นธรรมครับอันนี้ เกิดเหตุ 22 ธันวาคมวันที่ 24 เราพิจารณาอนุมัติทันทีนะครับหลังจากนั้นวันที่ 7 มกราคมนะฮะปี 68 เนี่ยก็ได้ทำพิธีมอบนะครับ มอบค่าเสียหายนะฮะค่าช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตทั้ง2รายนะที่สภ.คอหงในวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาโดยท่านเสวตเพชรนุ้ยนะท่านเป็นตัวแทนนะครับผู้มอบให้กับทายาทบุตรของผู้เสียชีวิตของคุณสิทธิพงษ์และคุณอรชรครับซึ่งดำเนินการไปแล้วนะครับในส่วนของ ผู้เสียชีวิต ตอนนี้ประเด็นมันปัญหาก็มีที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยมันมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับคุณภาวนาอุทาและก็คุณสุริยาสุประดิษฐ์ คุณภาวนาซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยปรากฏว่าท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนะครับ คุณสุริยาเหมือนกันก็รับบาดเจ็บสาหัสมากเช่นเดียวกัน ผมขออนุญาตชี้แจงประเด็นของ คุณภาวนานะครับอุทาซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องฟอร์ดใช่ไหมครับซึ่งน้องฟอร์ดได้มาด้วยวันนี้ผมเชิญน้องฟอร์ดมาทานกาแฟกันพบกันเพื่อที่จะ เอาไว้ติดต่อพัฒนาสัมพันธ์กันไม่ต้องวิ่งไปที่สำนักงานจังหวัดโทรหา พี่พัฒนาวุฒิเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาได้ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีทวีนะครับ ปรากฏว่าคุณภาวนาเนี่ยปรากฏว่าท่านได้ ตัวคุณภาวนาเองได้ถูกยิงที่บริเวณใกล้กระบอกตานะครับก็ทำให้ตาเนี่ยบอดทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นการที่ตาบอดทั้งสองข้างเนี่ย การที่จะเยียวยาช่วยเหลือผู้เสียหายเนี่ย เราต้องรอให้ทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณภาวนา และก็คุณสุริยานั้นหายเป็นปกติจริงๆถ้าหากทั้งสองท่านเนี่ยหายยังไม่เป็นปกติ แล้วอยู่ๆเราก็เสนอเยียวยาไปเลยมีใบแพทย์เสนอไปเลยแล้วพิจารณาคณะกรรมการพิจารณาไปเลยเนี่ยเราจะเสียสิทธิ์เพราะเราจะได้สิทธิ์ไม่เต็มพรบ เพราะพรบเขาเปิดช่องทางไว้ให้มากนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้ ถ้าหากคุณภาวนาหายเป็นปกติแล้วนะครับแล้วก็ต้องตกเป็นผู้พิการจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้สิทธิ์เยอะนะครับ ปัจจุบันนี้สถานภาพปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็ได้คุยกับน้องฟอร์ดแล้ววันนี้คุณภาวนาเนี่ยหายเป็นปกติ แล้วก็ตอนนี้ได้ยื่นรับคำขอเป็นบุคคลพิการใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยื่นคำร้องประกอบการขอรับความช่วยเหลือเยียวยาในเคสของคุณภาวนานี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเข้าสู่คณะกรรมการนะฮะในเดือนหน้าที่ถึงนี้ ถามว่าคุณภาวนาจะได้อะไรบ้างนะครับสิทธิ์ในเดือนหน้าเนี่ยคณะกรรมการ ซึ่ง ท่านรองผู้ว่าสังคมเกิดก่อเป็นรองผู้ว่าคุมดูแลเรื่องยุติธรรมนะครับท่านเป็นประธาน และท่านอรุณสุขนวมเนี่ยก็ยุติธรรมจังหวัดเป็น เลขานุการของคณะกรรมการชุดเยียวยาเนี่ยนะครับของจังหวัด สิ่งที่คุณภาวนาจะได้นะครับจากที่ประชุมในเดือนหน้าเนี่ย ผมติดตามแล้วว่าเขาบอกว่าเดือนหน้าประชุมแน่นอนนะครับ 1. ค่าเสียหายจากการที่รับบาดเจ็บ หมายความว่าค่าเสียหายที่คุณภาวนารับบาดเจ็บเนี่ยตามบิลใบเสร็จเนี่ยเท่าไหร่นะครับ จ่ายตามใบเสร็จไม่เกิน 40,000 บาท อันนี้อันที่1นะครับค่าเสียหายที่1คือไม่เกิน 40,000 บาทตามพรบนะครับ 2. ค่าฟื้นฟู สุขภาพร่างกาย หมายความว่าบาดเจ็บแล้วต้องมีการฟื้นฟูตามพระราชบัญญัตินี้ก็เปิดได้มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้เป็นค่าฟื้นฟู ค่าฟื้นฟูเนี่ยได้อีกประมาณไม่เกิน 20,000 บาทนี้เป็นส่วนที่2นะครับที่ประชุมคณะอนุกรรมการเยียวยาเนี่ยจะพิจารณาในเดือนหน้าในส่วนที่2นะครับ ส่วนค่าตอบแทนที่3เนี่ยคือค่าขาดประโยชน์ ค่าเยียวยาในการขาดประโยชน์ในการประกอบอาชีพในการทำงานเนี่ยมันมีค่าในการที่ว่าเวลาไม่มีงานทำใช่ไหมก็ขาดค่าประกอบอาชีพนะครับอันนี้เราก็มี เงินเยียวยาให้นะครับ ค่าขาดประโยชน์ในการประกอบอาชีพเนี่ยถ้าตกเป็นผู้พิการ เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับ เนี่ยในเกณฑ์ตามพรบคือได้รับ 1 ปีเต็มนะฮะ1 ปีเต็ม 1 ปีคูณด้วยจำนวนวัน ของแรงงานขั้นต่ำ แรงงานขั้นต่ำเท่าไหร่ก็คูณด้วยจำนวนวันไปก็นี่จะเป็นค่าขาดประโยชน์ในการประกอบอาชีพนะครับอันนี้เป็นค่าเยียวยาค่าที่ 3 ส่วนการเยียวยาในค่าใช้จ่ายค่าที่4เนี่ยคือเป็นค่าเยียวยาพิเศษเพิ่มเติม จากทั้ง 1 ทั้ง 2 ทั้ง 3 ทั้งค่าบาดเจ็บค่าฟื้นฟูขาดประโยชน์ในการประกอบอาชีพ มาค่าที่4เนี่ยมันจะมีค่าเยียวยาพิเศษ ถ้าหากว่า เป็นเคสที่บาดเจ็บรุนแรงร้ายแรงอย่างเช่นเคสของน้องภาวนาของคุณภาวนาเนี่ยก็ได้เพิ่มอีกไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คณะอนุกรรมการนะอนุกรรมการ พิจารณาค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายจำเลยที่จะพิจารณาในเดือนหน้าเนี่ยก็จะพิจารณาตามแนวนี้นะครับถ้าพิจารณาออกมติมาเมื่อไหร่ก็ตามปั๊บเนี่ยนะครับก็จะมอบเงิน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่าเยียวยาทั้งหมดให้กับคุณภาวนาทันทีนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงของคุณภาวนาเพราะฉะนั้นเดือนหน้าเรียบร้อยส่วนคุณสุริยาสุประดิษฐ์นะครับ คุณสุริยาสุประดิษฐ์ซึ่งเป็นกุ๊กเนี่ยก็เหมือนกัน เหมือนคุณภาวนาก็จะได้รับการเยียวยาเหมือนกันคือทางการบาดเจ็บได้ไม่เกิน 40,000 ค่าฟื้นฟูไม่เกิน 20,000 นะครับค่าขาดประโยชน์นะครับ ค่าขาดประโยชน์ตามใบเสร็จที่จ่ายจริงแต่ถ้าตกเป็นผู้พิการก็จะเหมือนคุณ ภาวนานะครับเหมือนกัน หรือประเด็นที่ 4 ค่าเยียวยาเพิ่มเติมเนี่ยก็เหมือนคุณภาวนาเช่นเดียวกันแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยของคุณสุริยาเนี่ยจะไม่มากไปกว่าของคุณภาวนาเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกรดเรทที่ลำดับในการเยียวยาเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับเพราะถือว่าเป็นผู้บาดเจ็บสาหัสด้วยกันทั้งคู่อันนี้ก็อยากจะนำเรียนเพิ่มเติมให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับก็อยากจะให้รับฟังข้อมูลข่าวสารให้รอบด้านและครบมิติจริงๆนะครับอันนี้ผมก็จำเป็นต้องมาชี้แจงทำความเข้าใจนะฮะให้ประชาชนเกิดความเข้าใจตรงกันได้รับประโยชน์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ถูกกระทำและประชาชนที่ผมไม่อยากให้เกิดเหตุนะครับให้รู้เป็นความรู้ประดับความรู้ไว้ให้กับพี่น้องประชาชนครับ
แล้วสำหรับเคสน้องฟอร์ดนี้หลังจากนี้ทาง